สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกม ARAYA ตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้บันทึกวันคืนวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าจะเป็นการขออนุญาตคุณผู้ชมทุกท่านย้อนหลังกลับไปดูคลิปสุดท้ายที่พี่โอถ่ายไว้ด้วยมือถือเครื่องนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการปิดโรงภาพยนตร์ ก่อนที่จะมีการเคอร์ฟิว ก่อนที่จะมีเหตุ ก่อนที่เหตุโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายในเมืองไทยไปมากจนถึงระดับนี้ มีภาพความทรงจำที่พี่โอไปถ่ายด้วยมือถือที่โรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex คืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่โอไปครั้งนั้นเนื่องจากข่าวว่าจะปิดโรงหนังในวันพุธที่ สิบแปด และภาพนี้ก็คือภาพการไปโรงหนังเพื่อชมภาพยนตร์ครั้งสุดท้าย แต่เนื่องจากที่พี่โอไม่ได้โพสต์มาก่อนหน้านั้น เพราะหลังจากที่พี่โอออกจากโรงหนังมา ก็ทำการไลฟ์สดใน Facebook นะครับ และพี่โอก็เอาสดใน Facebook เนี่ยมาลง YouTube นั่นก็คือส่วนหนึ่ง นั่นก็คือการไลฟ์ครั้งสุดท้ายจากโรงหนังหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์รอบสุดท้าย แต่คลิปนี้คือคลิปที่ถ่ายเป็นคลิปโดยที่ไม่ใช่ไลฟ์และก็ยังไม่เคยโพสต์มาก่อน และน่าเสียดายถ้าจะไม่ได้โพสต์นะครับ เพราะว่ามันคือคลิปสุดท้ายที่โรงภาพยนตร์มีด้วยกัน สาม ช่วง สาม ตอน ขอเชิญชมและระลึกถึงโรงหนังไปพร้อมๆกับพี่โอเลยนะครับ
พี่โออยู่ที่เอสพละนาดนะครับ ตอนนี้ โรงหนังเงียบสงบมากเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการฉายแล้ว ทันซื้อตั๋วรอบสองทุ่มยี่สิบนะครับ
ครับ และนั่นก็คือภาพเคลื่อนไหวสุดท้ายที่พี่โอถ่ายได้ในวันที่โรงหนังเปิดทำการเป็นวันสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนวันอังคารที่ Esplanade Cineplex รัชดาภิเษกส่วนสุดท้ายที่เห็นมีโปสเตอร์ขนาดใหญ่เยอะๆ อันนั้นรู้สึกจะเป็นคลิปในวันต่อมาที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถกลับไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของโรงหนังได้แล้ว ก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี่จะสิ้นสุดโดยเร็ว ขอให้ผู้เสียชีวิตและผู้ที่ติดเชื้อหยุดตัวเลขแต่เพียงเท่านี้โดยเร็วนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆของพี่โอนะครับ ชอบใจก็กดไลค์กด subscribe ไลค์วิวแชร์เอ่อ อะไรอีกนะ ติดตามกันในเพจโอเคนิติเทพด้วย ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ พี่โอจะสรรหาเรื่องสนุกๆมาคุยให้ฟังไปตลอด ถึงไม่มีการคุยเรื่องหนังก็จะมีคุยเรื่องอื่นที่มันสนุกพอๆกันมานำเสนอตลอดเวลาทุกวันนะครับ ช่วงนี้เราสามารถเจอกันได้ตลอดครับ และพบกันในคลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ